ตอนนี้คุณกำลังอยู่กับ Lifebrary Podcast และนี่คือ Research for Life เพราะการเรียนรู้อยู่ในทุกช่วงชีวิตของคุณ สวัสดีค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ รายการ Lifebrary Podcast เรามีแขกรับเชิญสุดพิเศษค่ะ สำหรับสายตึงนะคะ สายแข็งนะคะ ต้องคนนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเชิญอาจารย์แนะนำตัวค่ะ
ค่ะ สวัสดีนะคะ ชาวธรรมศาสตร์ทุกท่านนะคะเอ่ออาจารย์นะคะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสันทนีเครือขอนนะคะเอ่อปัจจุบันเป็นอาจารย์ประจำนะคะ ของภาควิชากายภาพบำบัด คณะสหเวชศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะ แล้วก็พ่วงตำแหน่งบริหารนิดนึงค่ะ เป็นหัวหน้าภาควิชานะคะ
วันนี้ได้ตัวเด่นตัวดังมาเลยนะคะสำหรับสายตึงสายแข็งทุกท่าน วันนี้ก็เลยจะมาพูดถึงเรื่องของออฟฟิศซินโดรมค่ะอาจารย์ แล้วก็พวกกายภาพบำบัด อยากจะให้อาจารย์เนี่ยค่ะเอ่อเล่าคร่าวๆเกี่ยวกับประวัติพวกนี้นะคะ
อ๋อ คือว่าต้องเกริ่นนำนิดนึงค่ะว่าในงานทางกายภาพบำบัดนะคะ มันมีหลายสาขามากเลย ส่วนตัวอาจารย์เนี่ยเป็นผู้ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร จะ จะเรียกตัวเองว่าชำนาญการก็ไม่เชิงนะ แต่ว่าเราทำงานสายเกี่ยวกับระบบกระดูกและกล้ามเนื้อเนาะ จริงๆในกายภาพบำบัดนี่มีอีกหลายสาขา มีสาขา เอ่อ หัวใจและ เอ่อการหายใจนะคะ มีเรื่องของระบบประสาท มีเรื่องของ
ค่ะ
เอ่อกายภาพบำบัดในเด็กสมองพิการ แล้วก็กายภาพบำบัดทางการกีฬานะคะ ธรรมศาสตร์เนี่ยมี ห้า สาขาด้วยกัน
ค่ะ
นะ ทีนี้เนี่ยในงานเนี่ยโดย โดยอาชีพของงานเนี่ย งานกายภาพบำบัดเนี่ย ถ้ามองเป็นเชิงของอาชีพก็เป็นงานบริการทางด้านการแพทย์เนาะ เป็นบุคลากรทางการแพทย์ชนิดหนึ่ง
ค่ะ
แล้ว นอกเหนือจากนั้นในงานของอาจารย์เองเนี่ยมันก็ต้องมีงานนอกจากบริการวิชาการงานสอนเนาะ งานสอนแล้วก็มาสู่งานวิจัยใช่ไหมคะทั้งสามอย่างนี้เนี่ย
ค่ะ อืม
ผูกพันอยู่ด้วยกันหมดแหละ ไม่มีทางที่เราจะแยกออกจากกันได้
ค่ะ
ส่วนตัวอาจารย์เองเนี่ยทำงานธรรมศาสตร์ปีนี้ก็ปีที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วจะ ยี่สิบสองปีผ่านมาแล้วนะคะ
ว้าว
ก็เราพบว่าเราทำทั้งงานสอนงานบริการวิชาการแล้วงานวิจัยเนี่ยมัน มันก็ทำไงก็ได้ให้มันมีการ เอ่อ ดึงทรัพยากรที่อยู่ภายในธรรมศาสตร์มาใช้ให้เยอะที่สุดเราพบว่า เอ๊ะ คนธรรมศาสตร์ก็น่าจะมีปัญหาทางระบบกระดูกและกล้ามเนื้อเหมือนกันนะ
ค่ะ
เออ เราก็เริ่มด้วยการทำ ทำ เอ่อ งานสอนเนี่ยไม่ต้องพูดถึงสอนทางด้านระบบกระดูกและกล้ามเนื้ออยู่แล้ว เรามาทำงานวิจัยเพิ่ม ก็เริ่มต้นจากงานวิจัยปริญญาเอกก็เป็นปวดหลังในบุคลากรธรรมศาสตร์เลยนะคะสมัยหนึ่งเราก็ทำเก็บข้อมูลวิจัย
อืม ค่ะ
แล้วก็รีคูดคนมา สองสามร้อย คนเนาะ ตอนนั้นอาจารย์ก็เก็บเกี่ยวกับเรื่องปวดหลัง
ค่ะ
แล้วพบว่า เอ๊ะ เขาไม่ได้ปวดหลังอย่างเดียวนะเนี่ย แล้วคนที่มาปวดหลังทำอะไร นั่งทั้งนั้นละค่ะ อยู่ในออฟฟิศทั้งนั้นเลย เป็นพนักงานที่อยู่ใน
ใช่ค่ะ
section ของการทำงานเป็นงานลักษณะนั่งโต๊ะ ใช้คอมพิวเตอร์นะคะแล้วเราก็พอหลังจากงานวิจัยตอนปริญญาเอกของอาจารย์อาจารย์ก็แบบ
อืม
อื ดูมีปัญหาที่ยังเป็นแบบซ่อนอยู่นะในเรื่องของงานนั่งเนี่ยอีกหลายอย่างที่เรายังต้อง
ค่ะ
solution โดยเฉพาะคนธรรมศาสตร์เองเนี่ยเป็นแบบหลายหมื่นคนที่อยู่ในนี้ทำไงดีนะที่เราจะสามารถ เอ่อต่อยอดไปได้
ค่ะ
เราก็เอาเอาจากงานวิจัยก็มาสอนในห้องเรียนสอนในห้องเรียนเสร็จระหว่างนี้ระหว่างรองานวิจัยถัดไปเราก็ให้บริการเพราะว่าจากที่เรา recruit คนเข้ามาทำงานวิจัยมันไม่ได้จบแค่ตรงนั้นเรายังให้บริการต่อเรายังคงมีปัญหาในเรื่องของ ปัญหาทางสุขภาพที่เกิดขึ้นทางระบบกระดูกและกล้ามเนื้อมันไม่มันไม่ได้จบแค่นั้นมีทั้งกลุ่มคนที่เป็นน้อยๆเป็นปานกลางแล้วก็เป็นมากๆอาจารย์ก็ยังคงเจอคนที่เดินเข้ามาแล้วก็ มาปรึกษา
ค่ะ
จากงานนั่งเนี่ยค่ะ งานนั่งในคอมพิวเตอร์ก็มีหลากหลายแล้ว ระหว่างเนี้ยอาจารย์ก็รักษาคนไข้ไปก็มีคำถามเต็มไปหมดเลยเกี่ยวกับงานนั่งซึ่งมันมี
ค่ะ
variation เยอะมากแล้วเราก็เก็บเก็บสะสมประสบการณ์จากการรักษาคนไข้เนาะเราก็พบว่าโอ้โหนี่เราต้องให้ระหว่างรักษาคนไข้สิ่งหนึ่งที่เราทำในงานกายภาพบำบัดคือเราพยายามให้การเอ่อเขาเรียกอะไรสร้างเสริมหรือป้องกันไม่ให้คนที่เป็นน้อยไม่ให้เป็นเยอะ
เป็นค่ะ
หรือคนยังไม่เป็น
เป็น
ช่วยอย่าเป็นเลยชะลอไว้สักนิดนึงอย่าเป็นเลยทำยังไงดีเราก็
ชะลอ ค่ะ
educate หรือการให้องค์ความรู้อันนี้ธรรมชาติของความเป็นครูเนาะรักษาคนไข้ก็ยังสอนคนไข้บอกว่าคนไข้คะต้องทำอย่างนี้อย่างนั้นงูนต้องปรับสถานีงานนะเราต้องมีองค์ความรู้นะในการที่จะทำให้ตัวเองไม่บาดเจ็บเพิ่มเราพบว่าถึงเราจะเก่งแค่ไหนก็ตามนักกายภาพบำบัดเนี่ยจะช่วยเหลือคนไข้ได้แค่
ค่ะ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าไม่มีหรอกนักกายภาพบำบัดที่จะรักษาคนไข้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าคนไข้ไม่ปรับเปลี่ยน
ค่ะ พฤติกรรม
พฤติกรรมของตัวเอง
ใช่ค่ะ
นั่งยังไงนะให้บาดเจ็บอย่างนี้อ่ะ
อืม
อ่ะฉันก็ต้องเริ่มเลคเชอร์กันเลยค่ะเลคเชอร์ว่านั่งอย่างนี้นะนั่งยังไงดีล่ะก็สอนไปเก้าอี้นะโต๊ะนะเมาส์นะคีย์บอร์ดนะ
เอาละ
จอนะเธอทุกสิ่งอย่างเป็นภัยกับเธอหมดอย่างนี้อ่ะเราก็สอนไปเรื่อยๆพอสอนไปสักพักหนึ่งพบว่า องค์ความรู้เหล่านี้เนี่ยเอ๊ะพูดทีละคนมันช้านะ
ค่ะ
มันช้ามันมันมันไม่ทั่วถึงสักทีทำไงเดียก็รวบรวมข้อมูลทุกสิ่งอย่างไม่ว่าจะเป็นทั้งทำในงานวิจัยทั้งส่วนของการบริการคนไข้เก็บตกผลึกตัวเองเนาะออกมาทำไงดีจะ distribute องค์ความรู้ได้เราคิดว่ามันต้องเผยแพร่องค์ความรู้เหล่านี้ให้ประชาชนทั่วไปไม่ใช่แต่เพียงคนในธรรมศาสตร์เท่านั้นอ่าอาจารย์ก็มีโอกาสได้ได้ได้เข้าสู่วงการเป็นนักเขียนเนี่ยรู้สึกว่าเอ๊ะฉันจะทำได้ไหมนะมีคนเข้ามา
ธรรมศาสตร์
approach บอกว่าเฮ้ยอาจารย์เรื่องที่ที่อาจารย์ให้ความรู้ในการรักษาคนไข้หรือแม้กระทั่งในที่เราสอนหนังสือเนี่ย
ค่ะ
มันสามารถถ่ายออกมาเป็นภาษาง่ายๆที่ให้คนทั่วๆไปเข้าใจได้ไหม เออมันก็มีมันก็มีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่เราถ่ายได้นะมันมีองค์ความรู้ที่สามารถย่อยออกมาแล้วเป็นภาษาที่ง่ายนะคนเขาน่าจะเข้าใจเรานะคนไข้ยังเข้าใจเลยอย่างนี้
อืม
เราก็เขียนหนังสือ ร่างออกมาแล้วก็สำนักพิมพ์ก็ติดต่อเนาะทำเป็นเป็นหนังสือขึ้นมาแล้วคิดว่าเออมันมันน่าจะเป็นประโยชน์ อาจารย์เอางานวิจัยตัวเองไปใส่ด้วยนะ <laughs> แบบมีความภูมิใจมากฉันทำงานวิจัยฉันเอางานวิจัยของฉันถอดลงมาให้ประชาชนอย่างนี้เขาจะได้เอาไปใช้แก้กับตัวเองคืองานวิจัยอาจารย์วนเวียนอยู่แต่กับเรื่องการรักษาคนไข้คือปัญหาจากคนไข้ทำยังไงนะเธอจะหาย อ่ะเอ๊ะทำไมเขาไม่หายนะเป็นคำถาม
ค่ะ
คำถามเหล่านั้นที่เกิดขึ้นณหน้างานของการบริการเอามาตั้งเป็นคำถามวิจัยพอตั้งเป็นคำถามวิจัยมันต้องถูกพิสูจน์ ถูกพิสูจน์ปุ๊บเฮ้ยมันดีเรามีหนทางเรามีทางแก้
ค่ะ
งานวิจัยที่อาจารย์ทำก็จะเป็นการเลือกเทคนิคการรักษาหรือที่คนไข้จะสามารถทำได้ด้วยตัวเองนะคะในหนังสือก็มีกล่าวถึงเรื่องงานวิจัยพวกนี้นะคะก็คืออาจารย์ดึงออกมาถอดบทเรียนออกมาแล้วก็ใส่ไปแล้วก็พบว่า คนเอาไปทำหนังสือเขียนออกไปปุ๊บเนี่ยมีคนเอาไปทำตามบอกเฮ้ยมันได้ อันนี้เป็นความภาคภูมิใจในส่วนหนึ่งที่ ที่ธรรมศาสตร์นะเปิดโอกาสให้เราได้ทำทั้งส่วนของการบริการมี section ที่ให้เราได้มีโอกาสให้บริการคนของเราเองและคนข้างนอกเปิดโอกาสให้เรามีทุนสนับสนุนในการที่เราทำงานวิจัย
ค่ะ
แล้วเราก็ถ่ายทอดการสอนของเราไม่ใช่แค่เพียงในห้องเรียนยังสามารถออกมาเป็นหนังสือให้กับประชาชนได้อีกเอออันนี้คือสิ่งที่อาจารย์คิดว่า
ประชาชนทั่วไป
มีความอิสระเสรีแล้วทำให้เราถ่ายทอดออกมาได้ส่วนหนึ่งก็เป็นเป็นแบบเป็นความเป็นธรรมศาสตร์ของเรานี่แหละมันทำให้เราคิดเรื่องพวกนี้ออกมาได้
ค่ะ อยากจะถามอาจารย์ค่ะเกี่ยวกับในส่วนที่เป็นกระดูกกล้ามเนื้อค่ะนอกจากคนที่เป็นแบบเรียนปอเอกปอโทแล้วอะค่ะยังตอนเนี้ยมีผู้สูงอายุหรือว่ามีวัยอื่นด้วยไหมคะอาจารย์
หมายถึงว่าปัญหาที่เกิดขึ้นนอกเหนือจากเรื่อ่งงานนั่งงานนั่งใช่ไหมคะในระบบกระดูกและกล้ามเนื้อเนี่ยแน่นอนว่าสังคมเปลี่ยนไปสู่สังคมผู้สูงอายุค่ะเราไม่มีทางเลี่ยงได้ว่าปัญหากระดูกและกล้ามเนื้อมีอยู่ในทุกคน
ใช ใช่ค่ะอาจารย์
ทีนี้เนี่ยกลุ่มคนในผู้สูงอายุถามว่ามีไหมมีแน่นอนนะคะคือร่างกายที่ถูกใช้อย่างพังๆ อย่างพังๆในในเจ้าหน้าที่ทุกคนของเราเนี่ยตอนนี้อาจารย์คิดว่าอาจารย์จะต้องปรับมุมของการมองคนน่ะเนื่องจากว่าถ้ารอไปถึงตอนสูงอายุแล้วเลยนะหกสิบปีอัพนะจะไม่ทันละ
ค่ะ
มันจะพังไกลไปนิดนึงเราต้องมารุ่นนี้ละค่ะ <laughs> รุ่นรุ่นละอ่อนน้อยสักสามสิบปีขึ้นไปเนี่ยเราต้องโฟกัสแล้วว่าทำยังไงจะให้เป็นผู้สูงอายุที่ที่ไม่บาดเจ็บเยอะถามว่ามีเยอะไหมเยอะค่ะเราทำไม่ทันอยู่แล้วจริงๆโอกาสอย่างเงี้ยที่มาให้ความรู้แบบนี้นะเป็นโอกาสที่ดีที่ประชาชนจะได้มองเห็นความสำคัญในการสร้างเสริมสุขภาพตัวเองตั้งแต่ก่อนจะเป็นโรคแล้วทำให้ป้องกันตัวเองไม่ให้เกิดโรคเนี่ยอาจารย์มองว่าเป็นเป็นเป็นประโยชน์มากนะคะยินดีมาก
แล้วก็ไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลยนะคะอาจารย์เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยเฟย์ก็ไม่ได้จะมานั่งหลังคอมไหลหัวอะไรแบบนี้นะคะเพราะว่าเล่นโทรศัพท์เยอะค่ะอาจารย์
ไม่ใช่เรื่องไกลตัวมีทุกคน อ่า
ได้ข่าวว่าช่วงนี้หรือว่าแบบสมัยนี้ก็คือมีน้องๆวัยรุ่นโดยเฉพาะประถมมัธยมนี่ก็เป็นกันเยอะใช่ไหมคะอาจารย์
ค่ะ เขาก็เริ่มกันตั้งแต่ประถมนะคะเขาก็เริ่มจริงๆอาจารย์ก็มีงานวิจัยหนึ่งนะที่ทำในเด็กมัธยมนะ
ค่ะ
ทำในเด็กมัธยมในเขตคลองหลวงปทุมธานีเราเนี่ยแหละอ่าแถวๆนี้ห้าโรงเรียนมัธยมต้น
ค่ะแถวๆนี้เรา อืมต้นด้วย
ที่อยู่ในเขตมัธยมต้น
โอ้ my god
ไปสำรวจมาแปดร้อยยี่สิบกว่าคนพบว่าไม่มีใครไม่มีมือถือ
ค่ะ
อันดับที่หนึ่งไม่มีใครไม่มีมือถือเพราะฉะนั้นพอมีมือถือไปโรงเรียนได้
ใช่
มันก็จะถูกเหนี่ยวนำเขาเรียกว่า Visual Display Unit ใดๆก็ตามที่เป็นอุปกรณ์ที่ใช้จอมอนิเตอร์มือถือแท็บเล็ต โน้ตบุ๊ก พี ซี ทั้งหมดเราต้องใช้ตาในการที่จะดูพอใช้ตาในท่านั่งเนี่ยตาเราเนี่ยอยู่บนศีรษะอยู่บนหัวของเราหัวเราเนี่ยมีน้ำหนัก
ค่ะ
หมายความว่าเมื่อเราต้องเอาตาดูสมมติว่านี่เป็นมือถือหรือเป็นแท็บเล็ตเนาะ
ค่ะ
ศีรษะเราจะเคลื่อนที่ไปเราจะเคลื่อนที่ตามศีรษะเราเคลื่อนที่ตามปุ๊บมันก็จะมีอาการมันก็จะต้องกล้ามเนื้อจะทำงานหนักขึ้นพอกล้ามเนื้อในทำงานพยุงหัวไว้ไม่ให้มันตกลงมาเนี่ย
อืม
กล้ามเนื้อคอบ่าไหล่มาก่อนเลยจ้า
เกรง
นักเรียนของเราทุกคนตอนนี้ก็คอยื่นไป
ตึง ใช่
มือถือก็ต่ำลงต่ำลงอ่ะสักพักก็ลงมาอยู่ข้างหน้างอตัวเป็นรูปตัวสี่อย่างนี้หัวตกลงไปปวดคอปวดไหมน้องเฟย์ปวดไหมปวดใช่ไหมอืม
ใช่ค่ะ ปวดปวด ใช่ เฟนนี่คือเล่นอยู่แล้วเราก็เอียงไปข้างหนึ่งค่ะอาจารย์
อ่ะไปเอียงข้างด้วยอ่ะกระดูกสันหลังคดถ้าเป็นในเด็กมัธยมต้นเป็นวัยที่กระดูกยังไม่ปิดเพราะฉะนั้นมันจะมีกระดูกคดเกิดขึ้นได้ง่ายในช่วงมัธยมต้นนี่แหละเป็นวัยที่ถูกเหนี่ยวนำโดย
ค่ะ
โทรศัพท์มือถือแท็บเล็ตเนาะแล้วก็นอกจากมันโค้งงุ้มไปทางด้านหน้าแล้วเนี่ยมันยังมีการเอียงแบบน้องเฟยว่าเมื่อกี้เอียงสักพักเอียงไปข้างหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะก็จะทำให้เกิดปัญหาในเรื่องของกระดูกสันหลังคดตามมาได้อันนี้อันนี้เราก็เราก็พยายามระวังตั้งแต่วัยวัยนั้นแหละแต่ว่าเป็นวัยที่ทำค่อนข้างยากขนาดลูกศิษย์เราเองในมหาวิทยาลัยเนี่ยขนาดว่าโตขึ้นมาอีกนิดนึงแล้วเนี่ยเรายัง
ค่ะ ใช่
ยากในการที่จะปรับพฤติกรรมเลยค่ะ
ยากจริงๆค่ะอาจารย์บางทีเราเรารู้แต่ว่าบางทีมันเพลินกับการดูซีรีส์อะไรเงี้ยค่ะอาจารย์บางทีถ้ามันให้นั่งเก้าสิบองศาตลอดมันก็เกรงนะคะมันไม่ฟิน
จ้ะ เราต้องมีเก้าอี้ที่ดีค่ะน้องเฟย์นั่งยังไงไม่ให้ตายเร็ว
อุ๊ยวันนี้เรามีตัวอย่างของเก้าอี้ของหอสมุดมาให้ดูด้วยค่ะอาจารย์
อ๋อ เลิศเลิศเดี๋ยวเรามาดูกันว่า
ใช่
เดี๋ยวต่อไปเราจะมีการแย่งชิงเก้าอี้กันเกิดขึ้นค่ะ หอสมุดคะโปรดจงระวังนะคะเรามีเก้าอี้หลายแบบเดี๋ยวจะมาดูกันว่าเก้าอี้แบบไหนนั่งนานแล้วจะยังไม่ทำให้เราตายได้นะคะวันนี้
มีตัวอย่างเก้าอี้มาสองแบบค่ะอาจารย์ใช่
เอาสองแบบจ้า
ก็จะเป็นเก้าอี้ที่อยู่ในห้องคอมค่ะก็จะเป็นลักษณะนี้ค่ะอาจารย์
แบบนี้เลยแบบที่เรานั่งอยู่นี่ไหมคะคล้ายๆแบบที่เรานั่งใช่ไหม
เดี๋ยวจะมีอินเสิร์ตขึ้นใช่ไหมคะ
และแบบที่เราคล้ายๆแบบที่เรานั่งเป็นเก้าอี้แบบมีล้อนะคะมี armrest นะคะก็คือที่พักแขนเนาะแล้วก็มีพนักพิงที่มีลักษณะมีความแอ่นตรงบริเวณช่วงเอวนะคะซึ่งลักษณะแบบนี้เนาะถ้าเป็นเก้าอี้แบบอันนี้พอดีมองไม่เห็นน่าจะเป็นแบบปรับระดับได้นะแบบระดับได้ก็จะดีในในแง่ของความยาวขาเนื่องจากว่า
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
มนุษย์ไทยต้องใช้คำนี้มนุษย์ไทย คนไทยเราเนี่ยเป็นชาวเอเชียจะมีโครงสร้างทางร่างกายที่ค่อนข้างเล็กนะคะ สั้นกว่าชาวยุโรปเนาะอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยความยาวขาคือหลักการง่ายๆก่อนเนาะนั่งยังไงให้ให้ได้ มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับเก้าอี้ขึ้นอยู่กับตัวเราด้วยเนาะทำยังไงให้ตัวเราเนี่ย fitting เป็น เก้าสิบ ทุกอย่างเป็นมุมฉาก เมื่อนั่งแล้วขานี่ถึงพื้นไหม อ่าถ้าขาไม่ถึงพื้นปรับระดับได้ สมมติปรับเตี้ยปุ๊บอ่าอุ้ยตายแล้วเตี้ย <laughs> เราก็จะขาถึงพื้นเป็นมุมฉากเนี่ยมันก็จะเป็นอะไรที่ที่ดีกว่า เพราะว่าเท้ารับน้ำหนักได้ อันดับที่หนึ่งพอเท้ารับน้ำหนักได้ปุ๊บเนี่ยอ่าเก้าอี้ที่ที่เป็นแบบที่น้องเฟย์เอาให้ดูเนี่ย มันจะมีข้อดีอย่างหนึ่งก็คือมี armrest ใช่ไหมคะ มีที่วางแขน ที่วางแขนเนี่ยถ้าสามารถวางแล้วฉากได้ ซึ่งณตอนนี้ที่เห็นอยู่อย่างอาจารย์อาจารย์ต่ายเนี่ย แขนสั้น
แอนไม่ถึง <laughs> ไม่ใช่แค่อาจารย์ค่ะ
เป็นมนุษย์แขนสั้นค่ะ เกิดอะไรขึ้นคะอ่ะเรามีที่วางใช่ไหมเราแขนเราสั้นเราทำไงเราเราเอียงตัวไปปุ๊บอ่าเราเอียงตั่วไปข้างนึงก่อนอย่างนี้
ใช
เกิดอะไรขึ้นคะ กระดูกสันหลังจะคดเอาค่ะ ถ้ามันเตี้ยนะ armrest ที่ดีเนี่ยมันควรจะปรับระดับขึ้นมาให้สามารถรองรับน้ำหนักของแขนได้ เพื่อให้มันเขาเรียกว่าอะไรอะอยู่ในมุมฉาก
ค่ะ
อ่ะอีกอันนึงก็คือปัญหาของ armrest สมมุติว่าอันนี้ยังดีนะกับกับโต๊ะนี่เนี่ยมันสามารถสอดตัวเข้าไปได้ key นะเราควรจะเอาตัวเข้าไปชิดๆกับโต๊ะที่เราวาง Visual Display Unit มือถืออย่างนี้
ค่ะ
จออย่างนี้นะให้มันให้มันชิดๆเพื่อเราจะได้มีที่รองรับน้ำหนักแขน ถ้าถ้า armrest ใช้ไม่ได้ใช้โต๊ะได้ นะ ไหนแบบที่สองมีไหมลูก
แล้วร่วมเอ่อสอบถามค่ะอาจารย์ค่ะเอ่ออย่างถ้าเป็นเก้าอี้เมื่อสักครู่อะค่ะอาจารย์แล้วก็ถ้าเกิดเรามีที่ตั้งโน้ตบุ๊กด้วยอย่างเงี้ยค่ะให้มันอยู่ในระดับสายตาเดียวกันคือมันยิ่งดีเลยใช่ไหมคะ
อืม ดีเลิศ แต่โน้ตบุ๊กพอตั้งสูงแล้วเธอจะใช้คีย์บอร์ดอย่างนี้เธอต้องมีคีย์บอร์ดแยก
อ๋อ
อ่า เมื่อกี้ยังพูดไม่จบถึงเรื่องพนักพิงการทำไมต้องเอาตัวเข้ามาชิดเพราะว่าต้องการให้ก้นเนี่ยหรือเอวเราเนี่ยถูก support โดยพนักพิงเราต้องนั่งเข้าไปให้ชิดสุดแล้วหลังเราพิงให้ได้เก้าสิบ
ค่ะ
หลังจากนั้นเนี่ย เราเอาตัวเข้าไปชิดแล้วเราก็มีที่วางแขนแล้วเราก็จะสามารถทำงานข้างหน้าตัวเราก็จะพิงไปบนเก้าอี้อันนี้ถือว่าดีนะ เก้าอี้พิงแล้วไม่เอน
อ๋อ
ใช่ไหมแข็งอยู่แต่ถ้าสมมุติว่าเก้าอี้ที่นั่งพิงไปแล้วปุ๊บมันเอนเกินกว่ามุมฉาก
ค่ะ เอ็น อ๋อค่ะ
เป็นเอนลงไป เราจะเป็นยังไงคะ
เป็นไหมคะ
เราจะปวดเอวค่ะ
อ๋อ
เอวของเราจะไม่ถูก support เพราะว่ามันเอนไปปุ๊บน้ำหนักจะไปตกแถวๆบริเวณก้นหรือสะโพกซึ่งไม่ใช่จุดรับน้ำหนักที่ถูกต้องมันมันจะมีแรงแรงแรงเครียดแรงเครียดบริเวณโครงสร้างที่บริเวณขอบรอยต่อระหว่างเอวกับเชิงกรานตรงนั้นก็จะเป็นจุดที่เป็นปัญหาของคนไข้ที่ปวดหลังแต่ส่วนใหญ่เท่าที่อาจารย์เห็น ไม่ได้เป็นปัญหาว่าพิงแย่นะคะส่วนใหญ่ก็คือไม่พิงเพราะว่าอะไรเก้าอี้สูง ขาไม่ถึงฉันต้องงอขาไปพักงอขาเข้าไปวางตรงที่ก้านล้อ แล้วเอวก็จะแอนอยู่อย่างนี้ทำงานอยู่อย่างนี้ท่านี้
ใช่เลย
ไม่พิง ท่านี้ก็จะเป็นอันตรายค่ะ เพราะมันจะทำให้เกิด พอเวลาเรานั่งไปนานๆปุ๊บ พอกล้ามเนื้อเราล้าปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นคือมันจะหย่อนตัวจะค่อยๆหย่อนคล้อยลงคล้อยลงเรื่อยๆปุ๊บอยู่รูปนี้
ใช่เลย
เอวเราจะอยู่ในท่าโค้งงอ ท่านี้เป็นท่าที่เกิดอันตรายต่อหมอนรองกระดูกสูงส่งมาก
อืม
มันจะมีแรงกดทำให้หมอนรองกระดูกเนี้ยปลิ้นไปทางด้านหลัง แล้วทำให้เกิดหมอนรองกระดูกปลิ้นทับเส้นประสาทได้ เคยมีเคสที่เกิดขึ้นแบบนั้นมาแล้วค่ะ
น่ากลัวมาก
ไม่ได้แบกหามนั่งเฉยๆ แต่นั่งนาน
ค่ะอาจารย์
นั่งนานจนมันมีแรงเครียดจ้ะ
อืมแล้วตัวหมอนนะคะอาจารย์ที่เคยเห็นที่เขาจะเอามา support ตรงเนี้ยค่ะอันนี้คือช่วยได้จริงไหมคะอาจารย์
อืม ถามว่า
หรือว่าช่วยมากน้อยแค่ไหน
ถ้าหมอนนั้นสามารถจัดเมื่อเซ็ตเข้าไปแล้วเนี่ย ถามว่าหมอนควรจะอยู่ตรงไหน เอางี้อันดับแรกก่อนนะ
ค่ะ
ความรู้ง่ายๆ คือหมอนควรจะอยู่ที่ตรงบั้นเอวค่ะ ตรงเอว
ที่มันเว้าๆอย่างเงี้ยเหรอคะ
ตรงเอวที่ว้าวๆตรงนี้ตรงเข็มขัด ตรงเหนือขอบกางเกง
อ่า
ตรงนั้นคือเรียกว่าเอวหมอนเนี่ยควรจะ
ค่ะ
support ตรงนั้นสัมผัส ดันไว้ให้เอวมันแอ่นมาทางด้านหน้านิดนึง เพื่อให้หมอนรองกระดูกเราไม่ปิ้น
อืม
พิง แล้วเราจะต้องมีการ คือเมื่อใช้หมอนเข้าไปแล้วส่วนใหญ่อาจารย์ไม่แน่ใจว่า ถ้าหมอนแล้วทำให้เราพิงได้แบบพิงได้ร้อยเปอร์เซ็นต์พิงน้ำหนักตัวได้ร้อยเปอร์เซ็นต์คือดี
อืม
แต่ถ้าสมมติใส่หมอนเข้าไปแล้วมันกระดกกระเดกไม่ไม่มั่นคงหรือแบบนุ่มยวบจนเกินไป มันก็ไม่ได้ช่วย support อืมเป็นแบบนั้น
ก็ต้องไปเลือกนะคะแล้วก็ให้เหมาะกับร่างกายของเราด้วยใช่ไหมคะอาจารย์
ต้องเลือกอีก แต่ละคนใช่จ้ะ
โอเคแล้วก็เดี๋ยวมาที่แบบที่สองค่ะอาจารย์อันนี้จะเป็นแบบที่อยู่ที่ชั้นสองของหอสมุดค่ะ
จ้ะ โอ้
ก็จะแบบเออ
อันนี้จะเหมาะกับออกกำลังกายจ้า
<laughs>
แบบนี้เป็นแบบเก้าอี้ไม้นะคะ
ใช่ไหมคะอาจารย์
มีความแข็งแรงมั่นคง ถามว่ามีข้อดียังไงเก้าอี้ไม้ อันนี้คือไม่มี armrest คือข้อเสียของนางไม่มี armrest นะ
ค่ะ
แต่นางอาจจะสามารถใช้ เอ่อเขาเรียกอะไรอะเลื่อนเข้าไปใต้โต๊ะ แล้วก็ใช้โต๊ะเป็นตัว support แขนได้เนาะ อันนี้คือข้อดีของเขาคือแข็งแรงทนทานไม่เลื่อน ไม่เคลื่อนที่มีความมั่นคงในเชิงของการพิงแน่นอนการรับน้ำหนักหลังเนี่ยแน่ๆนะคะเอ่อ แต่มันมีข้อเสียตรงที่มัน adjust ไม่ได้ ความสูงไม่ได้ เพราะฉะนั้นถ้าคนสูงมาก ขาเก้าอี้สั้น
ค่ะ
อ่ะตำแหน่งของการวางมุมข้อสะโพกก็จะไม่ได้ ถ้าเข่าสูงกว่าสะโพก เวลานั่งแล้วสมมุติคนขายาว ขายาวนึกภาพออกไหมเข่ามันจะสูง
ค่ะ
อ่ะเข่ามันจะสูงปุ๊บเนี่ยมันจะทำให้แรงที่เกิดที่หลังเนี่ยมันจะกลายเป็นว่าหลังมันจะงออยู่ดี เข่าสูง เดี๋ยวดูซิเข่าสูงมีรูปตัวอย่างอยู่ในนี้ เข่าสูงก็จะเป็นแบบนี้นะ ในหน้าที่เอ่อสามสิบเอ็ดเนาะก็จะมีตัวอย่างการนั่งแบบเข่าสูง
ค่ะ
พอเข่ามันสูงสะโพกมันจะเตี้ยกว่า หลังมันก็จะงออยู่ดี
อืม
ตัวเองนึกออกไหม
นึกออกค่ะ
อ่ะแบบนั้น แบบเนี้ยเก้าอี้ที่เป็นไม้แบบเนี้ยถ้าคนที่ตัวสูงมากก็จะลำบาก
อืม
แต่ถ้าคนที่ fitting พอดีนั่งแล้วเก้าสิบคือดี
แล้วถ้าคนที่ตัวเล็กกว่านั้นนะคะอาจารย์ มันจะเป็น
ตัวเล็กกว่านะ
ขาลอยอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์
ขานางจะลอยสิ แต่ว่าดูนี่อาจารย์นึกภาพไม่ออกมันสูงแค่ไหนนะ ถ้าถ้าถ้าเขาเรียกอะไรอ่ะ คนที่ตัวเล็กขาลอย ก็คือยังไงก็ต้องมีที่พักขา
อ่า
เพราะว่าการที่ขาลอยอ่ะ โอกาสที่มันจะเส้นเลือดที่อยู่ใต้ข้อพับเข่าจะถูกกด ตรงข้อพับเข่าที่ขอบของของตัวที่เรานั่งอยู่เนี่ยมันจะกดใต้ข้อพับเข่ามีเส้นเลือดใหญ่อยู่แถวๆนั้นเยอะ
ค่ะอาจารย์
โอกาสที่มันกดแล้วมันทำให้เลือดไหลเวียนสมมุติเรานั่งเนี่ยเลือดมันจะพูลงไปที่ขาเยอะนึกออกไหมพอเรานั่งนานแล้วกดเลือดเนี่ยมันจะต้องไหลเวียนกลับมาด้วยนะมันต้องมีการไหลไปและไหลกลับใช่ไหม
ค่ะ
มันก็จะไหลกลับได้ไม่ดีมันก็จะเกิดภาวะการอุดกั้นของหลอดเลือดโดยเฉพาะบางคนนั่งนานลองไปดูสังเกตจะมีเส้นเลือดฝอยเส้นเลือดขอดเอออยู่ใต้แถวข้อพับจะเป็นในคนที่นั่งนาน
เหมือนเส้นเลือดขอดอ่า ค่ะ อืม
อันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่เกิดเป็นพยาธิสภาพตามเป็นโรคตามมาอย่างเงี้ยค่ะ
ว้าว
จ้ะ
อันนี้แค่เป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะ
เยอะเลย
ที่จริงเก้าอี้ของหอสมุดเรามีหลายแบบมากๆเลยนะคะ วันนี้ยกตัวอย่างมาแค่สองแบบเท่านั้น ก็ให้เพื่อนๆคอยเลือกสรรดูแล้วก็ปรับรูปร่างลักษณะพฤติกรรมของตัวเองให้เหมาะกับเก้าอี้นั้นๆนะคะ
จ้ะ
เวลาเรียนรู้นะคะ อ่านหนังสือก็จะได้แบบเออไม่ปวดหลัง จะได้ support การเรียนรู้นะคะ
อืม
แล้วก็สมาธิในการอ่านเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะคะ
จ้ะ
ทีนี้ก็อยากจะให้อาจารย์ค่ะ แนะนำเกี่ยวกับหนังสือ
ค่ะ
ค่ะ นั่งนานเท่ากับตายเร็วค่ะ ว่ามีอะไรอยู่ในนั้นนะคะ จะช่วยได้จริงไหมนะคะ บางคนอาจจะแบบหมอไม่ได้แนะนำจะได้จริงหรออะไรเงี้ยค่ะ อยากให้อาจารย์พูดเกี่ยวกับหนังสือเล่มนี้ค่ะ
ต้องบอกก่อนว่าภูมิใจนำเสนอมากเพราะว่าเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในชีวิตของคนไข้หลายคนอยู่ในนี้นะคะและก็เป็นเรื่องจริงที่ถอดจากงานวิจัยของตัวเองนะคะทำไมถึงตั้งชื่อว่านั่งนานแล้วตายเร็วมันมีที่มาค่ะมันมีงานวิจัยที่พูดถึงการนั่งเป็นพฤติกรรมเหนื่อยนิ่งที่ก่อเกิดหลายสิ่งการใช้พลังงานน้อยแล้วก็
ค่ะ
นำไปสู่โรคต่างๆที่ตามมานอกเหนือจากนั้นเนี่ยในเรื่องของโครงสร้างต่างๆอาจารย์ได้ทำการรีวิวเป็นภาษาง่ายนะอาจจะดูเป็นทางการเป็นเรื่องโครงสร้างทางกายวิภาคศาสตร์แต่จริงๆแล้วนั้นเป็นเรื่องที่เราควรรู้ว่าเอ๊ะในร่างกายเรามีอะไรอยู่ในหลังนะทำไมกระดูกสันหลังเราถึงปวดเอ๊ะทำไมปวดตรงคอล่ะเอ๊ะทำไมเป็นขานะ
ค่ะ
นั่งนานไม่ได้ตายเร็วเฉพาะปวดหลังนะมันเป็นได้หลายสิ่งเมื่อกี้พูดถึงหลอดเลือดขอดมีเรื่องของการไหลเวียนเลือดมีเรื่องของการกระดูกหมอนรองกระดูกปลิ้นเพราะฉะนั้นในนี้เนี่ยอาจารย์แตกเนื้อหาทั้งหมดว่าทำไมถึงตายล่ะทำไมถึงจะแบบเกี่ยวข้องกับความเป็นความตายได้มันจริงๆมันอาจจะไม่ถึงตายหรอกมันอาจจะแค่บาดเจ็บแต่ทำเออมันทรมานเป็นการตายแบบน้อยๆไปเรื่อยๆเนาะอาจารย์แตกองค์ความรู้ในเรื่องของเอ่อชีวกลศาสตร์ของการนั่งนะคะในท่าต่างๆไม่ว่าจะเมื่อกี้ที่ถามเก้าอี้เตี้ยเก้าอี้สูงเก้าอี้แต่ละแบบแล้วตัวเราไปนั่งแล้วท่าทางต่างๆที่มันผิดปกติมีแม้กระทั่ง
หมอเราก็ดู ทรมานค่ะอาจารย์ ค่ะ
checklist ว่าเอ๊ะที่นั่งอยู่เนี่ยจะรู้ได้ว่าถูกหรือยังเราสามารถเอาไปเช็คตัวเองได้นะว่าถูกไหมเอาไปดู checklist ใช่ไหมคะว่าว่าประเมินตัวเองว่าถูกไหมประเมินเสร็จปุ๊บมีแม้กระทั่งเรื่องที่ว่าเราจะปรับท่ายังไงอ่าเมื่อกี้หลักการที่เราคุยกันเก้าสิบ
ค่ะ
เก้าสิบแม้กระทั่งการนั่งในรถ เอานั่งไหมในรถขับรถนั่งเหมือนกันนะถ้านั่งในรถจะต้องปรับเบาะยังไงให้ถูก
ในรถ ค่ะ ต้องเก้าสิบเก้าสิบเหมือนกันเหรอคะอาจารย์
เก้าสิบ เก้าสิบเหมือนกันแต่ว่ามันก็จะมีข้อจำกัดเพราะว่าเบาะรถยนต์มันก็จะไม่ใช่เบาะที่เราจะสามารถ
โอ้
ปรับระดับความสูงหรือการนั่งของขาหลายครั้งเราเจอเคสที่นั่งในรถแล้วขับรถแล้วรถติดนานแล้วปวดหลัง
อื
นี่ต้องเวลารักษาคนไข้ต้องปรับไปถึงส่วนนั้นด้วยเลย การนั่งในรถก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้บาดเจ็บ
ค่ะอาจารย์
นอกจากนี้เราเรานำพาไปถึงเรื่องของการอย่างที่อาจารย์บอกว่าในนี้ part ข้างหลังสุดเนี่ยจะเป็นเรื่องของการปรับแก้ทำยังไงดีนะที่ถ้าฉันปวดแล้วหรือถ้าฉันมีอาการแล้วหรือฉันจะป้องกันไม่ให้ฉันปวดเนี่ยฉันจะทำยังไงได้บ้างอาจารย์ก็ใส่เนื้อหาที่เป็นการออกกำลังกายง่ายๆที่ทำได้ด้วยตนเองซึ่งท่าเหล่านี้เราถอดมาจากในงานวิจัยที่เราทำนะว่าท่าไหนที่แบบเอ๊ะทำแล้วคนไข้จะผ่อนคลายความตึงเครียดลงได้เอ๊ะตรงนี้มันมันมีโครงสร้างที่ตึงนะจากการนั่งนะเราก็จับให้มันแมทชิ่งกันถูกต้องตามหลักวิชาการทางการเคลื่อนไหวของกายภาพบำบัดนะคะแล้วก็ใส่มาแล้วก็เป็นคำสอนง่ายๆที่คิดว่าถ้าถ้าทำตามระหว่างที่เราอยู่ในชีวิตประจำวันมันจะช่วยลดทอนหรือว่าลดความเสี่ยงที่จะทำให้บาดเจ็บไปจนถึง ตายได้จริงๆแล้วเนี่ยถามว่าทางแก้ที่ดีที่สุดนะ ก็อย่านั่ง
ไม่ ไม่ได้อาจารย์
ก็เมื่อกี้ยังคุยกันอยู่ว่าเอ๊ะหรือเราจะต้องยืนสัมภาษณ์กันนะเราจะต้องยืนในรายการเราไหมอย่างนี้คือไม่ได้บอกว่าไม่ให้นั่งทำงานอย่านั่งนาน
ค่ะ อย่านั่งนาน
เอออย่านั่งนานแปลว่าอะไรนั่งสักชั่วโมงนึงเราแบบโหเซตอย่างดีถึงเราจะเซตท่านั่งอย่างดีสิ่งแวดล้อมเราดีเลิศเก้าอี้เราตัวละหลายหมื่นแล้วก็ตามถ้าเรานั่งนานก็ยังตายอยู่ดี
ค่ะ อืม
แปลว่าอะไร นั่งสักชั่วโมงหนึ่งลุกค่ะยืนบ้างเปลี่ยนท่า
เอออ๋อ
เออเปลี่ยนท่าปุ๊บโครงสร้างเราจะเปลี่ยน เราจะเปลี่ยนแรงกระทำทันทีพอเราลุกสักห้านาทีสิบนาทีลุกขึ้นมาโอ้บีขี้เกียจทำนู่นทำนี่ปุ๊บกลับไปนั่งใหม่
อาจารย์
การลุกขึ้นยืนก็เหมือนกดปุ่ม reset
อ๋อ
reset ปุ๊บอ่ะเริ่มทำงานใหม่ เซตท่าใหม่ พอไม่งานเนี่ยนั่งไปนานๆปุ๊บร่างกายก็จะไปเรื่อยเรื่อยเรื่อย
เล็กลงเรื่อยๆเรื่อย
เรื่อยเรื่อยพังไปเรื่อยๆ แล้วก็ไปถึงตายได้จริงๆก็น่าสงสารมันก็ไม่ตายเร็วอย่างนั้นแต่มันทรมาน
ๆทรมานจริงค่ะอาจารย์อันนี้แค่ยี่สิบกว่าๆก็คือแบบอดโอยเวลาทำงาน
ใช่เนี่ยนะคะเอาไปอ่านดูแล้วก็ดูว่าเอ๊ะจะปรับท่ายังไงดีนะปรับแล้วลองทำท่าออกกำลังกายตามแล้วยังไม่ได้อีกถ้าสมมุติว่าสุดท้ายในเล่มเนี้ยอาจารย์เขียนไว้ว่าถ้าสมมุติคุณยังทำทุกสิ่งอย่างละปรับพฤติกรรมตัวเองเอ่อปรับเปลี่ยนการเคลื่อนไหวของตัวเองสร้างสมรรถภาพในการนั่งแล้ว
อุปกรณ์ต่างๆด้วยทีเดียว
แล้วอุปกรณ์ต่างๆแล้ว
ค่ะ
ใดๆก็ตามถ้าคุณยังคงมีภาวะการอาการอยู่ ชั่วข้ามคืนแล้วยังคงมีอยู่ เป็นสัญญาณบอกว่าไปรักษาเถอะค่ะ
<laughs>
ไปรักษาเถอะค่ะควรจะต้องพบ
นะคะ หลังไมค์นะคะหลังกล้องของเรานะคะไปรักษาเถอะค่ะ
ควรจะต้องมีการแบบปรึกษาผู้เชี่ยวชาญในการที่จะต้องมันอาจจะมีบางสิ่งที่เกิดเป็นโรคแล้วแล้วเราอ่ะไม่สามารถเอามันออกไปจากเราได้เพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
นักกายภาพบำบัดจะสามารถตัวประเมินได้ว่าสิ่งเหล่านั้นคืออะไรหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ ทำการแก้ไขในเชิงลึกกว่า เพราะว่าเล่มในหนังสือเนี่ยจะเป็นเบื้องต้นนะ ทำได้อย่างปลอดภัย แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เป็นโรคหรืออาการแบบนั้นที่เป็นข้ามคืนแล้วไม่หาย อาจารย์แนะนำให้ต้องปรึกษานักกายภาพบำบัดนะคะ ก็จะมีวิธีการที่ลึกลงไปกว่าในเล่มนี้ที่จะช่วยได้จ้ะ
ค่ะ ก่อนที่จะไปถึงนักกายภาพบำบัดนะคะเฟยลองไปยืมมาอ่านแล้วค่ะอาจารย์ช่วยได้จริงๆอาจจะมีหลงลืมบ้างแบบค่อยๆห่อลงห่อลงแต่ถ้าเรารู้ตัวก็กลับมาเหมือนเดิมก็ช่วงนี้ดีขึ้นนะคะอาจารย์
อืม ทำกันบ้าน
เออช่วงนี้ก็แบบ นอกนอกจากที่จะแบบว่าช่วยเรื่องการปวดและบุคลิกภาพของเราก็ดีขึ้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์เออ่
นี ทำกันบ้าน
<laughs> อย่าลืมนะเพื่อนๆในหนังสือเล่มนี้
ดู ดูเป็นแฟนคลับตัวจริงของหนังสือเล่มนี้นะคะ
ใช่
ไปหาอ่านกันได้
ช่วงนี้ช่วงสอบด้วยเพื่อนๆน้องๆนะคะสามารถยืมหนังสือของเรานะคะนั่งนานเท่ากับตายเร็วของอาจารย์ศันสนีย์นะคะไปอ่านได้เลยแล้วก็สามารถใช้บริการนะคะ Book Delivery ก็ได้เพราะว่าของเรามีอยู่ที่ห้องสมุดนงเยาว์นะคะตึกปิยชาติชั้นเจ็ดกับหอสมุดป่วยภากรค่ะถ้าเกิดอยู่ศูนย์อื่นนะคะก็ Book Delivery นะคะไปที่สาขาของตนเองได้เลยสำหรับวันนี้นะคะได้ข้อมูลต่างๆนะคะแล้วก็เทคนิคต่างๆด้วยรวมไปถึงอธิบายเกี่ยวกับเก้าอี้ของหอสมุดเราว่าช่วย support ยังไงด้วยนะคะวันนี้ เต็มที่มากๆเลยค่ะอาจารย์ถ้ามี อี พี สองก็จะเชิญอาจารย์มาอีกนะคะในเรื่องของบาไหลต่างๆนะคะ
ค่ะ
ค่ะวันนี้ก็ขอบคุณมากเลยนะคะอาจารย์
ด้วยความยินดีอย่างยิ่งค่ะ
แล้วก็ฝากเพื่อนๆนะคะอย่าลืมนะคะหนังสือนั่งนานเท่ากับตายเร็วนะคะของอาจารย์ศันสนีย์ค่ะวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเราพบกันใหม่ใน อี พี หน้าสวัสดีค่ะ หอสมุดของเรานะคะก็มีห้องพอดแคสต์ด้วยนะคะทุกคนอยู่ในโซนของ Multimedia Lab Zone ค่ะอยู่ที่หอสมุดป่วยภากรชั้นหนึ่งค่ะ ผู้ใช้บริการนะคะสามารถมาจองใช้ห้องพอดแคสต์ได้นะคะก็จะมี ไมค์นะคะแล้วก็มีห้องที่เก็บเสียงด้วยสำหรับใช้ทำพอดแคสต์หรือว่าอยากได้เสียงที่มีคุณภาพดีนะคะมาจองได้ที่ Library Booking นะคะในเว็บไซต์ของหอสมุดหรือว่าจะใน ไลน์ แอดของหอสมุดก็ได้ค่ะอย่าลืมมาใช้กันเยอะๆนะคะ <laughs>